อ๋อหัวทองทองเหรอ
วัยรุ่นเหรอ ลุกเหรอลุกลุก
อ๋อไม่รู้จักครับ
ไอ้ลูกหัวทองทองอะเหรอ
ลูก
มันไม่กิน เนื้อสัตว์นี่มันกินมังสวิรัติอะ
ชื่อรู้แต่รู้ ไม่รู้จัก
แต่เดินไปทางนี้จะเป็น อันนี้หน้าวัดใช่ไหม
ใช่เดินไปทางนี้หน้าวัด ตามถนนเรื่อยข้ามสะพานก็ถึงหน้าวัดละ
นับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามปุ้ม เออเก่ง อันนี้อะไรคะนุไปทำอะไรศพ ไปเผาศพ
ศพไม่ใช่ซุปศพ
ศพ มีรูปหนูไหมครับ
เมเซนี่
อ่าน่ารักดี
เพื่อนหนูหมดเลย
ใครเป็นเพื่อนสนิท
คนนี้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 
ใครเป็นแฟน
ไม่มีแฟนอะ
แน่ใจ
ไม่มีสิ
อยากจะเป็นแฟนกับใคร
ไม่มี
บางที่มีความรู้สึกว่าการการท่องเที่ยวในประเทศที่เราไม่คุ้นเคยเราจะอยู่ในขอบว่าเราจะตามไกด์บุ๊กเราจะตามมัคคุเทศก์วันนี้สนุกไหม ขอขนมชิ้นหนึ่งนะ
อ่ะ
อ่ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าได้ออกจากขอบนานได้เห็นโรงเรียนได้เห็นวัด ได้สัมผัสถึงชีวิตอย่างแท้จริงว่าคนที่อยู่ในตำบลนี้ในทุกๆวันเขาจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่เรา ดูจากโทรทัศน์ไม่ได้อ่านจากหนังสือไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราต้องออกไปสัมผัสกันเอง อันนี้เกมอะไรครับ อ๋อ เดี๋ยวซ้อมแบบฝรั่ง โอเค so อย่างงี้ ปึ๊บ ไว้ต้องลงอย่างงี้ ให้จมูกไม่แตะ เดี๋ยวพี่จับให้ โอเค หุ้ยเก่ง แต่อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้นิดหนึ่งพอดีลูกเป็นครูสอนโยคะสอนที่กรุงเทพอยากจะสอนโยคะเบื้องต้นให้ทุกคนยืนทั้งวันน่าจะปวดดังนั้นอยากจะสอนอะไรง่ายๆสิ่งที่จำได้ที่ทำได้ทุกวันนะครับโอเค so พร้อมให้ใจเข้าจะให้ยกมือ และข้างซ้ายหมุนออกนิดหนึ่งเก้าสิบองศาระวังเท้า เป็นไงครับพอทำได้ไหมครับ
ได้ทำได้พอทำได้
ได้ แล้วคิดว่าจะจำได้ไหมครับ
ก็จำได้นะ
จำได้พี่น้อย
จำได้จำได้
โอเคเดี๋ยวขอบคุณครับพี่
จ้าขอบคุณขอบคุณ
ครับขอบคุณครับพี่น้อยครับขอบคุณครับ สบายนะได้นั่งเรือทั้งวันกลับบ้านอาบน้ำตอนนี้กำลังจะหิว เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรให้กินครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเป็ด
วันนี้จะทำอะไรครับพี่เป็ดครับ
ผัดผัก
ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีสั่งไว้ไข่เจียว
ครับแต่ที่เราเห็นวันนี้พวกป่าปูที่อยู่ในทะเลเขาเอามากินที่นี่ได้ด้วย
อ่าได้จ้ะ
อ๋อโอเคแต่วันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อค่ะ แต่ต้องบอกผมไม่ได้ทำกับข้าวนานมาก
เหรอ
ห้าหกปี <laughs> ไม่ได้ทำเลย แล้วพี่แป๊ะเป็นแม่ครัวที่นี่ตลอด นานไหมครับ
มาสี่ห้าปีแล้ว
พริกด้วย
ฮะ
ใส่พริกด้วยไหมครับ
ใส่พริกด้วยเหรอเอามะ
อืม อืมเอาสิครับ โอ้ยเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างแต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของลูกเพราะว่าใน ห้าหก ปีที่ผ่านมาอันนี้เป็นครั้งแรกที่ลูกทำกับข้าว อร่อยด้วยครับ อย่างที่สองครับ อืม อร่อยจริงๆ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมากนั่งกินข้าวกับพวกพีพี กำลังอธิบายว่าความเป็นมาของโฮมกระเตงคืออะไรที่นี่เป็นตุ๊ดเริ่มจนไหมครับ
เลย
ผมนี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ
ประกายแรก
คือว่า
โอ้
ผมทำเป็นกลุ่มชาวบ้านไปไหนก็ไปหากินด้วยกันปีหนึ่งหอยแครงก็ช้อนทีหนึ่ง
ครับ
ไม่พอกิน
ครับ
เออพอไม่พอกินปุ๊บผมมีไอเดียมาว่าหนึ่งหอยแครงแล้วก็มีธรรมชาติแล้วก็ดีกระเตงแล้วก็มีคนอื่นก็ชื่อกันโฮมสเตย์โฮมสเตย์แต่ของผมเป็นโฮมกระเตงชาวเล
ครับ แล้วพี่เป็นคนคิดมาเองโฮมกระเตง
ผมคิดเลยริเริ่มคนเพื่อนครับตำบลคลองโคน
เรากินแบบนี้ทุกๆวันไหมครับ
พี่อยู่ทะเลก็กินแต่อาหารทะเลจน
จนเบื่อไหม แล้วน้องๆยังยังชอบชอบกินแบบนี้ไหม ชอบ
ชอบครับ
ลูกก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เป็น เป็นวันในในเวลาหกปีที่อยู่เมืองไทยที่ขยายความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศประเทศไทยอย่างมาก ได้เจอกับชาวบ้านที่ มีมีวิธีดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนเราในกรุงแต่เขายังยังเต็มใจที่จะมาแบ่งปันความรู้สึกกับเราบอกตรงๆวันนี้เป็นวันที่ที่ลูกมีความสุขมากที่จะได้เจออีกหลายสิ่งหลายอย่างในประเทศที่ที่กลายเป็นบ้านเรา ในเวลาหกปีที่ผ่านมาเราอยากชวนคุณที่จะมาติดตามลูกพรุ่งนี้ที่จะตอนลูกไปหาอะไรใหม่ในโฮมกระเตงนี้ในรายการฝรั่งป๊อกป๊อก Travel Channel Thailand